บ่ไรอันนี้นะ
ต้นอันนี้เด้อ ข่อยเอามาให้เจ้ากินนะ
อันนี้บ่
แม่น.
โอ้ เบิดแล้วบ่ บ่ไร
มันแก่เบิดแล้ว
โอ้
มีแต่ว่ารอให้มันแตกหัวออกใหม่
ต้นที่อันนำเฮือนอันทางบ่าวไลเพิ่นเนาะ
โดย.
โดย เบิ่งหาสาวแต๋วเบิ่งเด้อ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวไลเอาต้นนี้มาให้ทางสาวแต๋ว ต้นที่อันเพิ่นเอามาให้บ่าวถากินมื้อนั้นเนาะ
ต้นสาคูใหญ่
ต้นสาคูใหญ่ บ่าวไลเนาะ
แม่น.
ต้นกล้วยอันนั้นน่ะนะ เออ กล้วยป่า
แต่บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
ทำท่า
จักโมงนอนคืน
ฮะ
โมง
เกียมถ่ายังน่ะ
สิมีข่าวดี
สิมีข่าวดี ป๊า สาวมุก พระจันทร์ข่อยว่าเพิ่นจัดโต๊ะเฮ็ดคือบทประชุมแท้นี่วะ น้องบ่าวไล
เนาะ ว่าเป็นตาลุ้นนำแท้
เบิ่งนำกัน
รอลุ้นนำกัน อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะอยู่ที่บ้านสาวแต๋วเพิ่นเนาะมื้อนี้ ตะ อากาศหนาวๆ เย็นๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางโครงหลังคาสาวแต๋วเพิ่นก็เนาะ ไม้เช่นไม้หยังก็ย้ายเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ ไวอีหลี ทางพ่อช่างเพิ่นเฮ็ดกันเนาะ อ่ะ กราบทักทายสำบายดี สำบายดี บ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะ อ่ะ ทางบ่าวถาก็จะได้กลับไปทักทายสำบายดีทางสาวแต๋วเพิ่นเลย มานำกันมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับสาวมุกมื้อนี้เนาะ อ่ะ สำบายดีเด้อทางสาวมุกเด้อเนาะ มานำกัน หรือว่าเพิ่นก็ห่างหายไปก็ <laughs> หลายมื้อเติบ <laughs> 3-4 มื้อ อ๋อ โดย โดย โอ้ ทางพ่อช่างเพิ่นเฮ็ดกะ ถือว่าย้ายข้าวย้ายหยังกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ จ้ะ โดย อากาศเย็นจ่อยๆ อันนี้ นอนกระท่อมน้อยเพิ่นนี่ โอ้ย เด้อ บ่ได้เว้าแล้ว อันนี้ลมพัดเข้ามานี่ เย็นวีวีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ โอ้ จ้ะ
ไปเอาอันนั้นมาปลูกไป
หม้อหยังเด้อันนี้เนาะ เฮ้ย คือบ่ปงนี่ คือบ่มีหยังอันนี้ ต้มไข่บ่ อ่ะ สำบายดีเด้อทางบ่าวไลเนาะ โดย ไปถามประตูเพิ่นว่า คือว่าได้ยินประตูเพิ่นว่าบ่าวไลออกไปแล้ว <laughs> ข้อยเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงปากบ่าวไลอยู่
ไผว่าข้อยออกไป
อันพ่อสาวแต๋วนะ แกล้งข้อยพังบ่คัก
โดย
โดย อ่ะ สำบายดี
ต้มน้ำอาบบ่นี่
บ่ อาบแล้ว
โอ้ ต้มน้ำมันกุนนุ่ม อ่ะ สำบายดีเด้อทางบ่าวเตียง
โอ้ย สบายดี
โดย <laughs> โดย ว่าอยู่สบายดีทั้งสาวแต๋วเนาะ อ๋อ เสือทั้ง อ้ายเตียงทองเนาะ เดี๋ยวว่าเตียงทองพุ
มีทุกสีแล้วบ่
สีขาวกับสี
คักก็ดีอันนี้
แดง
สีดำยังบ่ได้บ่
ยัง
โอ้
มีแต่พ่อได้สีดำ
บ่ เพิ่นเอาให้จักโตสาวแต๋ว
สองโต
สองโต
สามโตนำพ่อ
เห็นบ่าไล่ก็ซักอยู่ไหน น้องบ่าไล่
โดย ซักอยู่วานนี่ก็เห็นเพิ่นซักอยู่
โอ้ อย่าว่าสามมื้อยังนุ่งอยู่เสื้อบ่เตียง
เขย่าเอาได้แต่จับไอ้หม้อได้เขย่าไว้
เชื่อบ่
แล้ว
เอาให้มันให้น้ำมันพุ่งขึ้นฮอดเด้
ถอกเอาได้อันนั้น สาวแต๋ว
แม่น
เออ
เขย่านี่นะ เออ เออ
เออ เจ้า
ซิกบ่
บ่าวไล่เรา
เอิ้นซิกเนาะ
ยังได้สูตรมาก่อนเนาะ บ่าวไล่
บ่ มันคือสิถืกดีหั้นนะ
ยังว่าเจ้ากันเคยมีลูกกัน
เคยมีอยู่ มา แต่ว่าบ่เคยล้าง มีแต่เมียเด้
มีแต่เมีย
ล้างอยู่ก็ส่วนน้อยหั้นนะ
โดย ข้อยว่ามีแต่ต้มน้ำร้อนแล้วกะ โดย เอานี่ไปปาใส่โอ่แล้วก็ถอกเนาะ
ไปหาเบิ่ง
<laughs>
ไป ผู้ไปเอานั่นก่อนไป
เอาหยังบัดนี้นะ
ผู้ต้นไม้
โอ้ เอาต้นไม้บ่ <laughs> บอกพอมา ไป เฮือนสาวน้ำฝนเพิ่นก็เนาะ อันนี้มุงแล้ว อันนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มุงเรียบร้อย อันนี้ โอ้ เพิ่นเอานี่ลงพร้อม อันนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาแห่ลง แห่ลงนี่ โดย ต้นหยังบ่ไล่อันนี้นะ
ต้นอันนี้เด้อ ข้อยเอามาให้เจ้ากินนะ
อันนี้บ่
แม่น
โอ้ เบิดแล้วบ่ บ่ไล่
มันแก่เบิดแล้ว
โอ้
มีแต่ว่ารอให้มันแตกหัวออกใหม่
ต้นที่อันนำเพื่อนอันทางบ่าวไล่เพิ่นเนาะ
โดย
โดย เบิ่งหาสาวแต้วเบิ่งนะ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวไล่เอาต้นนี้มาให้ทางสาวแต้ว ต้นที่อันเพิ่นเอามาให้บ่าวถากินมื้อนั้นเนาะ
ต้นสาคูใหญ่
ต้นสาคูใหญ่ กินคล้ายๆ คือในถั่วดินนี่แหละ
แซ่บ
เอาถือสาวแต้ว
ทางบ่บุญเพิ่นก็ถามอยู่
โดย
ทางบ่บุญเพิ่นก็ถาม
เนาะ
เบิดแล้วบ่เพิ่นนะ
เด้ ว้าย เขาว่าสิขอมเจ้าอยู่ได้นี่
มันอันต้นมันตายเบิดแล้ว มันเป็นหัวเบิดแล้วเด้ ต้นอันนี้มัน
มีแต่ยามเดือน 6
แม่น
มันบิดยามนี่เนาะ บ่ได้เนาะ
ยามมันเป็นหัวเบิดแล้วเด้
โดย มันบิดยามมาแล้ว หาเพิ่นได้คำนั่นก็ปีหน้าเพิ่นได้สมามาไล่
โอ้ย
แต่ขดผักขดหญ้าเนาะ ถั่วเรียบร้อย
เจ้าอย่าปลูกติดกับกำแพงนะ มันแตกออก เจ้าสิขุดเอาบ่ได้เลย
เนาะ
แม่น
เจ้าเห็นบ่หัวมันบ่ไล่ออกมาน่ะ หัวมันช่องปั้นกับปั้นนี่ <laughs> หัวใหญ่ครับ โอ้ยอย่าผักกาดแล้วเฮ้ย น้องเก็บผักกาดเลยโอ้สาวแต๋วนี่ปลูกเต็มเบิดเลยเนาะ มีแต่ผักหญ้าเนาะ ไปสายนี่ต้องยองต้องระวังนี่ได้นี่
แม่นเวลามันออกเลยเจ้าขยายเฮ็ดเฮือนแล้วขยายไปหน้าบ้านเด้อจะแต่เด้อดอกมันออกงามงามได้นี่ดอก
อืม
สิเอเหือนเลย
แม่น
อืม
มันเป็นแบบต้นไม้แบบเอ้เฮือนนำนะอันนี้นะดอกสีแดงงามคือหยังนี่
นี่ อ่ะ โอ้อันนี้บ่ไร
โดย
อืม โอ้ย แบบเอ้ไว้แบบมันเป็นหลอกเนาะ
โดย
งามนี่ โอ้ย ขุดหลุมใหญ่แต่บ่ว่าบ่ไร
ก็บ่ใหญ่ปานใดทำมันทำนี่แหละแต่เฮาก็พังเลย
บ่ บ่มันก็โอ้ย
โดย
บ่ขาบ่เนาะ บ่ได้มันก็แตกออกอีกมันเนาะ
โดย
แตกไงมัน
คล้ายๆกับข่าเนี่ยพอปลูกแล้วก็แตกไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาโค่นได้แต่หันเขาโค่นนี่หัวคักคือหยังนี่
อืม
บ่ได้เขาจังโค่นเนาะโค่น มันแตกเขาก็โค่นไปเรื่อยๆแม่น
จากนั้นติ อืม
โอ้งามเลย
งามเลยเนาะ
งามเลย โอ้คักดีเนาะนะ
<laughs> มันเป็นตระกูลแบบว่าต้นดอกไม้นำเลย
อืม
อันนี้นะ ออกงาม
ตระกูลแบบนั้นที่ว่าได้
หน่อย
อืม อืม
ค่อยคัดต้นงามๆมาให้เจ้าเลยนี่
แต่คือต้นกล้วยแท้บ่ไรเนาะ
แม่น
ต้นกล้วยอันนั่นน่ะนะ
ป่าบ่
เออกล้วยป่า
แต่บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> คล้ายๆคือต้นกล้วยป่าแต่บ่แม่น
สวยงาม
นี่เพิ่นก็ต่อแล้วเนาะบ่ไรเนาะนี่
โดยเพิ่นสิต่อเสาขึ้นให้มันเพียงกันเด้
ต่อเสา อืมมันกี่ได้เนาะ
โดย
เอาน้ำพดก่อน
เออเอาน้ำฮดบ่ปันนี่ แต่ นะ
ยังขาดยังบัดนี้เอองามเนาะเข้ากับเสื้อสีแดงเลยพี่น้อง
อืม คักคักเป็นหยังเนาะ
ทางสองมุมอ่ะสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
โอ้ยสำบายดีทางสาม
โดยสบายดี
ต้นเจ้านะ
มุกเนาะ
โพเงินโพทอง
ต้นนั้นบาวไร่อันเอามาให้กินอันนี้สามมุก
อันนี้นะ
มันขอไว้ขอเพิ่นเพิ่นว่าเบิดแล้วพุ่นน่ะ
โดย
ว้าบอกได้ข่อยจองจะโดนข่อยเบิดบ่เจ้า
มันตายต้นมันตายไปเด้อนะอันนี้มันหากำลังแตกขึ้น
อืม
เด้
แต่
ต้น
มาหาเบิ่ง
มันเป็นหัวไปเด้อเด้
เบิ่งต้นนี่คือต้นแบบว่าแบบคือต้นไม้ประดับประดาเนาะ
แม่น
อืม
มันเป็นตระกูลนั่นแหละแต่ว่ามันสามารถกินได้
อืม เชแท้อันสาวแตวตัวน่ะต้นน่ะ
อันหนึงกับบ่มีบ่ให้ข่อย
ต้นน่ะ
ฮะ
อันหนึงกะ
คือเชแท้
อันหนึ่งอะนะสิได้อยู่
เออเอาอันหนึงก็ได้นะพอเอาเสื้อเอาแนวมัน
โดย โดย
พอเมื่อแพร่พันธุ์อยู่บ้านโคกเนาะ
โดย
บ้านเฮายังบ่ได้มีเด้
แล้วข่อยเนี่ยสิไปปลูกโซ่หน้าบ้านข่อยนะ
เขาว่าบุญเด้เอาเมือกแล้วก็ให้ทั้งเราเตียงเพิ่นนำมื้อน่ะ
อืม เนาะ
โอ้ใบมันงามเนาะโอ้เกิดเหยียบผักแล้วพี่น้อง
โดย
อืมระวังนี่ผักเอาหลายเนาะ
ดอกงามได้เวลาเป็นดอกก็งาม
อันนี้นะ
แม่นดอกสีแดงงาม
เออ มันคล้ายๆคือแบบต้นไม้ประดับเลยเนาะ
แม่นต้นตระกูลเดียวกันแหละกับต้นไม้ประดับ
ต้นประดับแบบ ประดับเพื่อนเนาะ
ใบมันนี่คือใบกล้วยเนาะ
แม่น
ก็กล้วยป่าก่อนเนาะ
แม่นบ่
ใช่
หาคือต้นกล้วยเนาะ
งามได้ก็เบิ่งใบมัน
เดี๋ยวบาไล่ได้จากต้นก็ได้เด้อ
โดย
แต่บ่มีอันนั่นออกก็งามนะ บ่มีดอกไม้ออกมันเป็นต้นแบบ
อ่ะมันเป็นดอกอีกบ่
แม่นยามมันสิเป็นมันออกดอกแล้วมันก็จะสิเกิดหัวแบบนี้
โอ้คำว่ามันเป็นดอกนะมันออกหัวบัดอ้าวสิฮู้ได้บ่มันเป็นหัวอันแบบพอกินได้ค่ะ
เอ้าลำมันตายลงเลย
มันตายแล้วกะ
แม่น
กดเอาไปปลูกไม้
แม่นลำตายลงแล้วมันก็เกิดหัวคล้ายๆคือเผือกนี่แหละ
แล้วก็ตัวนี้ก็
บัด
แล้วก็ฮอดยามเดือน5เดือน6แล้วมันก็สิแตกขึ้นใหม่อีกหั้นนะ
บ่ไร
บ่ขุดมันเนาะ
แม่น
โอ้
สมมุติเฮาป้าไว้นี่เฮาบ่ก้นนี่บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
ยังว่าคือ
เพิ่นเอิ้นว่าต้นหยังนี่นะ
เกิดคือเก่า ไอ้สาคูใหญ่
ต้นสาคูใหญ่
งามเนาะบ่ขอยากมาประดับหน้าเฮือนข่อยนะ
มาเบิ่งทางนี้ก่อน จะเอาหม้อแห้งแต่กระโปะไปล้างบ่วันนี้ยัง
สิกินข้าวก่อน
สิกินข้าว โดย กินข้าวกินน้ำเลยเนาะ โอ้ย เพิ่นกินข้าวกับหยังฮะมึงเนาะ
ได้ยังกินไอ้แต้ว
มีหมกแตง
ปิ้งนะ
ยัง
อ๋อ
เออ
เก็บหาสร้าง
อันนี้อ่ะ
นี่
คือกันเด้อ ต้องข่าวตอนเช้า
โอ้ทางนี้ <laughs> เชิญหน้าที่พ่อสบายดีเด้อพ่อเด้อ <laughs> เพิ่นหนาวเนาะ
นี่เนาะ
ให้บอกอะไร
ลิ้นไม้หายแล้ว
บังน้ำไม่หาย
แม่น
ใช่
บ่เห็นจักอันเลยบาท
อย่างนี้เหลืออันหนึง
ผู้ยังเหลือหนึ่งอยู่
หนึ่งสองอันสองอันพ่อ
สองอันเนาะ
ตัวน่ะ เออทางนี้หายได้ทางนี้นะ
หายไปละ
เออ
เจ้าบ่ตอนบ่ต้นหน่อยลิ้นไม้เจ้านี่
บ่ยาว
ฮะ
ลงอยู่
เพราะว่าตอนน้องให้มันต่ำมันจะงาม
อันนี้บ่นี่เอาออกได้เนาะบ่อะไรเนาะบ่นี่
แม่น้องออกเลยไป
บ่นี่
คันเฮาตัดเฮามุงแล้วแล้วมันสิตกใส่หลังคาอย่างเฮาเด้ตัดเดี๋ยวนี้เลยเด้อ
เฮาสิจงไว้ก็จงไว้นี่เนาะ
เพราะจงไว้ประมาณนี้นะซ้ำนี่แต่มันแตกออกใหม่นะมันงาม
แม่นให้มันแตกเนาะ
แม่น
ตัดออกนี่บอนเครื่องนี่เนาะบ่อะไรเนาะ
แม่นตัดให้มันเหลือเครื่องยามเฮาเอามันก็เอาง่าย
อันนี้
มันสูงเกิน
เออ
มันเอายากพี่น้องเอ้ย
เนาะ มามันก็ใกล้เฮือนเด้
ตัดกิ่งต้นดินฟ้าบ่ภาษาไทยพี่น้องฝั่งไทยเขา
แม่น
แม่น
ดินฟ้ามันสูงพอได้นี่เนาะ
มันสูงเกินเพราะ
ยังกินสแตล
เบิ่งดิ เมนูหลายอย่างอยู่
แจ่วแต่มือใดนี่
โอ้
เดี๋ยวไปวัน
แจ่ว
กินข้าวนำกันเด้อ
เอาเนาะ
แฮงอ้วนแฮงกินแต่เช้า โอ
หมูเฮาอาบน้ำแต่เช้าแล้วเฮาอยาก
้
โอ้
เนาะ
เงาคำคือบ่อาบน้ำเนี่ยบ่อยาก
แม่น
ช่างว่าแท้นำบ่ได้ อาบน้ำแต่เช้า
เอ้ามันทันได้แปลงขี้เขียวอิหยังออกเลยก็เลย <laughs> บ่คิดอยาก
บ่อยาก
<laughs> ขี้เขียวยังบ่ออกเนาะสแตล
<laughs>
เลย
เออ
ไป
หานำกันเด้
ไปกินไปกิน
ไป
อ
นะนะ
ออกไปเอา เดี๋ยวกินน้ำ
มะเขือเราก็เอาออกไปกินจับแจ่วกับหยังดีกว่านี่สิเน่าว่าเลย
คักเป็นหยังเนาะ
พักมันยังเลย
โอ้ย ดินดอนต้นหญ้าเพิ่นก็ลุยแต่เช้าบ่ได้แต่เบิ่งเนาะนี่ แม่นบ่
แต่เมื่อคืน
ฮะ
เดี๋ยวเมื่อคืน
มื้อนี้ท่านได้อันลุยบ่มื้อเช้านี่
มื้อนี้ยัง
โอ้ยังอยู่
ป้าเมื่อคืนนี่ก็ส่วนบ่
เตรียมท่า
จักโมงนอนคืน
ฮะ
โมง
เกมท่ายังน่ะ
มันสิมีข่าวดี
สิมีข่าวดีป๋อ
เอาแล้ว ข่าวดีหยังเด้เนาะ
สามมุก พระจันทร์ข่อยว่าเพิ่นจัดโต๊ะคือบ่ประชุมแท้นี่วะ
หยังเด้บัด
ดีงามเนาะว่าเป็นตาลุดน้ำแท้
น้องบ่อะไร
มาลุ้นเบิ่งนำกัน
นี่พี่เนาะ
เลย
เราลุ้นนำกัน้
โอ ข่าวดี แล้วเพิ่นสิจัดงานเซอร์ไพรส์ไปจังอันนี้เนาะ
โอ้โห
บ่ <laughs> แต่ทางนี้หาเตรียมโต๊ะจีนไว้ถามบ่
เตรียมไว้ถ่าแล้ว
ใช่ๆน่ะ
เด้
อ๋อ
ทางทาง แต่ทางเจ้าบ่
บ่เตียง
หรือ อ๋อ
ทางบ่ตี
สิมีแขกคนมา
โอ้สิมีแขกคนมา
FC บ่
รุ่นเนาะ รุ่นนำกัน
มาเบิ่งนำกัน
เด้อ
ถือว่าข่าวดีมื้อนี้เนาะโอ
เลย้
แสดงว่าเอื้อแตวนี่ก็ยังตื่นเต้นอยู่จ้ะนี่
เลย
ตื่นเต้นนะ
พอจังบ่ไรเจ้าเบิ่งน่ะโต๊ะเพิ่นน่ะเรียนสลออยู่เพิ่นนี่อ๋อคัก
แม่น
เพราะว่าอยู่แต่เก่ามามี
แท้ว่ะ
เนาะ
แต่เพิ่นพับไว้เนาะ
เพิ่นพาแล้วเพิ่นเอาออกมาแล้ว
ซ่อนไว้
กินข้าวนำกันเด้อ
เอาแซ่บๆเนาะ
เลย นี่เอาเพียงนี่สแตล
มาเด้อมาเด้อ
ตัดออกเพียงนี้บ่บ่นะ
แม่นตัดออกให้มันเพียงนี่เพียงกับหลังคาเจ้านี่นะมันแตกขึ้นใหม่บัดนี้
เอาแบบเหยื่อเลยบ่
เดี๋ยวมาไล่ตัดให้
เดี๋ยวบ่ยากค่อยตัดให้
จัดไปบ่ลายใหญ่เจีย
เจ้ากินข้าวอิ่มก่อน
เออ
จักหน่อยมันสิทับครัว
เอา อันนั้นเนาะบ่ได้เนาะ
หน่อย
เอาผ้าตอนออกบ่
แม่น เอาผ้าถอนตอน
อันนี้หาคักแล้ว
อ่อนๆนี่ดอกเนาะ
แม่น
พอดีเป็นอุ้มพี่น้องไว้บ่นั่งบ่
ต้นนี้เนาะ คักเด้ปลูกแถวหน้าบ้านนี่
ใช่
อันต้นไม้นี่
แม่นเขาเอา
ก็
ตัดลงมาแล้วงามไปเสียบติดบ่เนาะ
โอ้ยว่าไป
นั่นบ่
เอาลองเบิ่งเนาะติดน่าสิติด
ลองเบิ่งบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ
นี่
แถวแต้ว
<laughs> มันเหี่ยว
อันว่า
มันเหี่ยวครับ
ข้อยเห็นข้อยไปทำงานแถวนี่นะ แถวอีสานเฮานี่เพิ่นมักปลูกที่หน้าบ้านได้บ่ได้
แม่น
เนาะ
ต้นก็บ่ได้สูงนะต้นเตี้ยๆเห็นอยู่
เออเจ้าเห็นอยู่บ่
อันนี้คือสิหลายปีแล้วนี่เนาะ
หลายปีแล้วนี่นะแบบว่า
แต่โดนนะว่าพอต้นอันนี้น่ะ
โดย
ก็แต่เฮือนดังน้อยยามพุ่นเนาะ
โดย
อืม อืมเอาเดี๋ยวให้เรากินข้าวก่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเราสิกินข้าวบ่อิ่ม
โดย <laughs>
ยังกินแซ่บเราอะ
กินใช้คำใหญ่ๆแล้วเนาะ <laughs> ห้อง FC กินข้าวน้ำนึกว่าสาวแตว
<laughs>
กินข้าวนำกันเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
โดย ไก่ไผสานี่ จับต้มเป็นหยังนี่ ไก่เจ้าบ่
มามาไปเลย
เอาเลยเอาเลย
เอา เอารสซึ้งแซ่บเนาะ
ข่อย
บ่
ยังสิเข้าไปโรงเรียนอยู่ข้อยก็
กันกินอยู่
เอาไปพุ่นบ่
สิผากหยังบ่
สิฝากซื้อนมให้ลูก
ผากชื่อนม
เลย
ชื่อนมหยังนะ
นมเลยตะซอย
นมเล็กตะชอยอ๋อ ก็เดียวว่านมแบบว่าชงหยังอะข้อยชื่อบ่เป็นได้
นมเลยตะซอย
นมมันส่งให้เด็กน้อยอันดิ
แม่นคันนมเล็กกระเจาะกระชอยน่ะ พอได้อยู่ อืมใส่ตาเจ้าของแสบนะฮะ
บายปิดมัน
<laughs>
บ่แฮงไงนะ
เออ
เลย
<laughs>
กินกินพอเนาะ
ยังจะเห็นหน้าเขาแล้วจะหัวข่อยฮู้ความลับเพิ่นแน่เพิ่นได้หัวเด้ ข่อยฮู้ความลับเพิ่นน่ะเด้
คุณทำยังว่าไร
<laughs> เพิ่นน่ะ
ทางผ่านบ่
เป็นทางผ่านเด้เพิ่นผ่านไปหาอยู่ <laughs> อยู่มือได้จะแตว <laughs> ข่อยฮู้นะเห็นข่อยนะหัวเฮ้อนั่นแหละ
เห็นว่าไล่ในหัวแล้วบ่
หัวแล้ว บ่เป็นหยัง
วันนั้นน่ะปล่อยปลาเทียงเลย
เห็นแล้วไปผ่าเถียงข่อยเนาะ
ถึงดักถึงเดินก็ไป
เดินเที่ยงคืนก็ไปโทรยามใดก็ มาเบิ่งไอ้เผาเถียงให้เด้อก็ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไปวะ <laughs> ข่อยก็ฮู้แหละเคยข่อยสิบ่ฮู้เนาะ แต่บ่เป็นหยังดอกข่อยเก็บความลับเก่งอยู่ <laughs>
เราว่าขันเก็บความลับได้ยังบอกป่านนี้
บ่ก็เว้าให้เราอันนั้นเชื่อข่อยขู่แล้วไว้ซื่อแต่ข่อยบ่ได้บอกว่าไผเด้
เด้อ
โอ้
โอ้
เด็ดช่องตา
เนาะว้าตา
อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะ อารมณ์ดีเนาะเฮ้ย
สาวแตวก็จะว่าอัน ได้ยินว่าอัน พี่จก FC มาหาเพิ่นจะว่านอนกับรับจักคืนนี่
เอ้าก็นี่เด้นี่ ถมดินจน
ไป
เปลี่ยนบอลแปลงผี
ฮอดพี่
พอดีคักได้เนาะ
นี่บ่
แม่น
ผู้เนาะ
เดินข้างบ้านแล้วก็กว้างคักเนาะบัดนี้
เพียงเต็มไปเลยอันนี้
น้อย
คักดีนี่
ฮือกระต๊อบนี่ออกให้กว้างคักเด้
อ๋อนั่นอันนี้ก็ ปะชุยยงเนาะ นี่
ต้นไม้ดินไม้อันนี้ก็ซอยๆลงให้มันต่ำก็ คัก
งามคักปานยัง
เพราะว่า ถ้าเป็นไปได้ตัดเลยก็ดี <laughs> เสียดายอยู่หัก
สิหลายบ่ไร เสียเขาอ๋อ
มันอยู่กลางโพดเนาะ
เอาไว้กินใบ
แม่นตัดลงให้มันแตกก็ได้
เอา
คักได้บ่ไรเอ้ยเอาไว้เป็นโฮมบอลนั่งลิ้นนะ
เนาะ
แม่น บ่อนนี่เนาะ
หมากอันนี้ก็เริ่มแตกออกเลย
ใช่ อันสาวแต๋วว่ามันเป็นดอก ใช่ดอกมันน่ะ
เป็นแล้วนี่ นี่
ใช่บ่อะไร
สิได้เป็นหมากแล้วบ่
เออ ใกล้แล้วนี่
ใช่ดอกมันคือบ่เห็นเนาะ
นี่มาเบิ่ง
บ้านบ่าวไลสร้างมีเนาะ บ้านบ่าวไลเนาะ
โอ้ มีฮอดกกหมากงงหมากแงวพู้น
ดงในบ้านบ่าวไลตะกี้อยู่นี่นะ
ตัวแล้วเพิ่น
ก็ยังว่าดงหมากยางเนาะ
เออ ใช่บ่อะไร
เพิ่น
นี่เด้นี่
เพิ่นได้ยางหลายบ่
นี่นี่
เออ อันนี้บ่
แม่น เห็นบ่
เออ โอ้ย
อันมันกำลังเริ่มอันนี้แล้วเนาะ
เป็นโรคบ่ บ่าวไลแต่ละปีนี่
แต่ก็เอาโรคอยู่ปีนี้
นี่บ่าวไล
คือบ่หลาย
เกยทางนี้ออกนี่
เฮ้ย
เพราะมันเกยไปดินเพิ่นเด้
เนาะ แม่นอยู่เนาะ บ่าวไลเนาะ บ่เป็นหยังนะว่าเพิ่นก็กินนำกันเนาะ
แต่ว่า
บ้านมัน
เออ
เกยไปดินเพิ่น
นะ คันมันเกยไปทางเพิ่นก็ให้เพิ่นตัดเนาะ
โอ้ ปลูก บ่ได้หายากเด้นี่ ปลูก คำมอนมีวันเพิ่นขายนี่ ข้อยฮ้อนอยากซื้อมาปลูก ต้นหมากแงวไผ่นี่
เออ
ต้นหมากไผ่นี่ข้อยมักคือหยังนี่
เจ้าซื้อบ่ เพิ่นสิขุดมาขายให้
ฮะ ขุดบ่ ขุดมาขาย
ขุดอยู่ป่ามาขาย
ซื้อ ต้นเท่าไหร่ ซื้อ
โอ้ แพงไหน
บ่
มันก็ได้ต้นน้อยต้นใหญ่ไหน เจ้าเอารถมาแก่เอาเองไหน
<laughs> เอา เฮาขุดเอาอยู่ป่าเมื่อนี่ มันสิติดบ่ บ่อะไร
จักละ
<laughs> ย่านบ่ติด
ย่านบ่ติดอีก โน่ ติดหรือบ่ติดอีกอย่างหนึ่งนะ กูนั่นน่ะ แต่นี่ แต่ว่าคันเจ้าสิซื้อ
โอ้ โอ้ย มาเบิ่งทางนี้ก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางตัวหน้า ป้า งามอีหลีเนาะ ทางสาวลำพูนเพิ่นแล้วก็สาวแต๋ว ผู้ดีงามเลย อ่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ท้ายนี้ทางบ่าวตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อ ทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่าวตาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดี สำบายดี